ดื้อดื้อดื้อฮะ
POV Yosef fucked up นี่
Yes very fucked up
เอี้ยแม่งเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่วันที่10เนี่ย
เออไม่ไหวจริง
เดี๋ยว เคลียร์มาคุด mission 4เคลียร์มาคุดเคลียร์ฮอต mission 5
แบบ เราลงปล่อยมันมานานเกินไปแล้วได้ละจบที่นี่
กูเลยไปนู่นเลยเฮีย
ด้วยการ ใครเอาเข้าห้องThe Safest Place ดิ
ไม่รู้ โจซี่มาฟอนนัท
แล้วล่ะ
โจซี่มาฟอนนัทกูอยู่ไหน
อยู่ห้องบนสุด
โจซี่มาฟอนนัท โจซี่มาฟอนนัท
เฮ้ยเอาพนักงานคนแรกเป็นโจนซี่ปะ
ไม่ต้องลองลังวะ ลองลังต้องมา
เอาลงมาเหรอโอเคพนักงานคนแรกคือลงรังครับ
ไป
มาเข้าเซ
We have to say goodbye to this safe ลองลังกูเชื่อว่าลองลังโซโล่ได้กูเชื่อว่าลองลังโซโล่ทุกตัวได้
เว่น N C ใช่ เอาไปทางนั้นก็ ทุกคนครับได้เวลาเรา reserve เอ้ยรี โอเคนั่นแหละ
Time to reset
I can't say bro reset the world
เออ
and how it end like this ไง
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ใช่จุดจบ แต่ตอนนี้ จนซี่มึงไปนู่นทำไมสัตว์กันมาเฮีย
โจซี่โจซี่มาก่อนนะ
ทำได้กู Use that and we gonna release from this world
มาแล้วอยู่ไหนวะ
กดเหมือนเดิมนะเปิดการ์ดทุกคนหนึ่งโอเค
มาใหม่กฎนั้นไม่มีต่อไปแล้ว
เดี๋ยวลา ได้เลยเฮียอันนี้แหละสนุกไปเยอะ เพราะกูเป็นไกด์ได้แค่บางอันนะ
มาแล้วมาแล้ว ความชิบหาย
ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นเหรอพอแล้วตอนแรกออกเลยกันพันชิเวิร์ดไปถ้าตรงนี้จริงตัวแรกที่เราได้ ขอร้องละพันชิเวิร์ด
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันมาดุยัดแม่ไม่เอา
มาดี มาดูเฮ้ย Funeral of the Butterfly โอ้
ไอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้
มาแล้วเอาทศแดงด้วยเอาทศแดงมาเอาชุดส่งตัวหลุดไอ้เหี้ยสนุกแน่ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอุ้ยมันแปลงร่างไปทีนึง
ไอ้มันมาแล้วลูกน้องเนี่ยเห็นไหมมันเป็นชื่อ แบ็คอาร์มี่ อะไรอะฉลาม ที่ทุกคนแม่งตอนนี้แบบกำลังงงว่าเกิดที่
โอ้
โอ้
โอ
เดอะเฟ้ ส
เอ้าพลังพลังหมดเลย
เอาเรียบร้อยครับตอนนี้ เฮ้ย The Big Four หรือว่านี่เลยอ่ะเดี๋ยวเรายกเว้นเออใช่ The Big Four มัน
เจ๊เตรียมใคร เฮ้ยสู้กันมันสู้กัน
ใช่ใช่เอ้ยมีโปรพอดีเลยวิ่งเห็นปะ บิ๊กโป
อุ้ย
ตัวซี่เองก็รอดเนี่ย
ชิด
มวยยิงกลับทีแล้ว แต่บิ๊กโปยังมีชีวิตอยู่เหลือเชื่อปะ คุณเหลือเชื่อคนหนึ่งแหละเนี่ย คุณพี่แม่มาแล้ว มึงลองดูข้างล่างถ้ามึงอยากเห็นข้างล่างนะ มึงลองมึงไปดูข้างล่าง
เฮ้ยนี่มันสู้กัน
ใช่เรื่องเรื่องการอยู่
เอาละแม่งสู้กันอีก
เพลงขั้นท้ายแล้ว เพลงขั้นท้ายแล้วบอกว่าเคิร์กตายหมดแล้วเพลงขั้นท้ายนี่คือเคิร์กตายหมดแล้ว
ว่า
เคิร์กตายหมดแล้ว
ไม่ดีอะไรตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยปูบองบองปูบองบอง wake up
เออมันสู้กันอยู่
wake up
ไม่ไหวละ
wake up บองบองเลย
อุ้ยอุ้ยชิดชิด wake the fuck up
เฮ้ยกูรู้แล้ว เออเตือนนะ เฮ้ยคนโลคุมโลคุม โลคุมคนโลคุมไปแล้วออกกาโดนไปแล้ว
ไปแล้ว ออกก้าไปแล้วออกก้าไปแล้ว
มันมาแล้วโอ้ยเดือเป็ดสวยยิงชิงซานไว้ โว้ยไอ้เหี้ย ไอ้ของข้า ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยอนอมลี่สู้กันอย่างเดียวเลย มีออกก้าไอ้เหี้ยนั่นหรือโต ฉลาม ฉลามล่าใครไปแดกอ่ะ ไอ้เหี้ยมาหนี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 เราลากมันไปหาไอ้ควีนไอ้ควีนสลาม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เรียกไม่ควีนสลามไม่ใช่กูไม่เรียกแม่งเมลติ้งเลิฟอะ
อุ้ย
มึงจะเอาลงลังไป
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ลงลังอย่าสู้ ลากมันสู้ดีกว่าลากมันสู้กัน
ชิบหายละ
ไอ้ลงลังลงลังรอบลงลังต้องรอบไปหาเมลติ้งเลิฟ ถ้ามันเลงลงลังจริงๆเมงเมงเมงมันลงลัง
อุ้ย
โดนยิงปุ๊บแรง
ไฟ แบ็ค ไม่ไฟแบ็คอะไรเนี่ย
ฉลาม เอาแล้วเจอแล้ว ให้ไปหาเมมูส
จะไปสู้สลามทำไม
เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยสู้ ฉลามสู้ สู้
โย
สู้เชี่ยอุ้ยไม่เข้า
โย
ไม่ เข้าเอาแล้วนั่น
most epic boss fight
แหละ นี่ มาแล้วนั่นแหละสู้แล้วสู้ สู้ ไม่เข้าเลยนี่สนุกแน่แค่นี้ไม่เข้าเฮีย ศึกไม่เข้า
most epic boss fight
นะ ศึกไม่เข้าเฮียศึกเซียนดีไม่เข้า
Goodbye.
ดีไม่เข้าเลย ตัวซี่นิ่ง มันตียังไม่ตายอ่ะมันตียังไม่ตายอ่ะธรรมดาเออแรง รุนแรงรู้รั้ว หลามกัดโรแรงแล้ว แอสโซคาวได้ตายลงและคนสุดท้ายก็คงจะต้องเป็น ลมแรงแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่ยังเหลือคนสุดท้ายอยู่
เฮ้ยลืมไปเลย
โอ้ หมด epic boss fight let's go
เฮียมันตีกันนานมากเลยแล้วตีแดตีมันไม่เข้าเฮีย ต้องเป็นเพลงแบบสองเลยวะถ้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใช่ไป
เฮียแล้วตอนนี้การต่อสู้ อันเป็นตำนาน ที่นกแดงตีไม่เข้าและไอ้เฮียไม่ได้เลิฟตีนกแดงเข้าน้อยมาก
เอาเป็นว่านะ เรากด main menu
ใหม่เอเรื่องวันใหม่ที่ fresh กว่าเดิมดีกว่า
First day let's go ยก
yes เดี๋ยว
오빤 강남스타일.